3 2 1
เก็บเองแหละ
กูโดนอีกแล้วคุยไอ้เหี้ยป๊อก
เอาพี่เข้าหวยออก
ใส่ที่หน้าเขาป่ะ
เออ
ไม่มึงฟังกูเพื่อนกูไม่เคยแพ้สไนใคร
ไปพอก่อนเถอะเพื่อนให้กูไปซ้อมก่อน
พี่ฟังนะ5ตัวพี่เล่นไปเลย5,000ที่เลยพี่ทำได้เว้ย
ไม่ตากูไม่ได้อวยมึงนะ
ทำไมพี่
มึงไม่เคยแพ้ใครจริงๆนะ
ใช่พี่จริงนะ
ถ้าพี่ชนะพี่ได้เงินคืนนะเว้ย
ในแคนอ่ะที่มีพี่อาร์ตไอเคอะไรพี่ไม่เคยแพ้ใครเลย แต่คนอื่นผมไม่รู้
ไม่แต่ตามันไม่เคยชนะใครเอ้ยไม่เคยแพ้ใครเลย
ฮะ
เอ้ามันก็ไม่มึงไม่เคยแพ้ใครจริงๆกูพูดถูกไหมล่ะสไนอ่ะ
ใช่แต่เอพีพี่เล่นคมจริง
เออ
เอาดิพี่
ไม่เชื่อพี่ลองถามพี่คมไหม
ได้เงินคืนนะเว้ยแถมได้กำไรอีก 2,000 นะ
ได้สตรีมแม่งยิ้มแง่งๆไอ้พวกเหี้ยนี่ยอกูให้กูไปแพ้อีก
พี่มาลีครับ
ไม่
ซ้อมก่อนขอซ้อมก่อนได้ไหม
เพื่อนมึงไหวเอางี้3ตัว500ก็ได้ว่าไหว
ครับ
พี่มาลีอันนี้บัญชีนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ไอไม่ถ้าสไนมันต้องวอร์มกลก็ได้พี่ชนะพี่เนเข้ามาไม่ใช่เหรอครับเห็นนะว่าพี่ที่หนึ่งวงการกล
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยมันพูดกับมึงด้วยมันพูดกับมึงด้วย
พูดกับพี่นะไม่พูดกับพี่เนี่ยนะ
เออ
เอาเหรอ
อะไรอ่ะ
พี่มาลี
ไม่มึงเอาสไนเอาสไนกับเพื่อนพี่ไหมจบ SP ไหมเดี๋ยวให้เขาบอกไหม
เอาครับพี่
เอามา
เออ
เดี๋ยวเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ทำไม่เสียชื่อไว้พี่แคนปันสุขของเราอ่ะ
โอ้แล้วแกหน่อยพี่แกหน่อยแกหน่อย
พี่ตอนเป็นแคนฮอตด้วยนะพี่เนาะ
มันไม่ได้ซ้อมด้วย
มึงไหวมึงไหวมึงไหวสไน
ไหวมา ดึงด้วยนะดึงด้วยนะ
แบ็คพี่ขอเล่นซิกนะแบ็ค
ไอคนชื่อครับเมื่อกี้ที่เล่นไอไมค์ปะ
เป็นซิกพี่
อ๋อ
กลัวไหมแล้วนะ
ปาลอนซูโม่
เดี๋ยวพี่ตองให้หน่อยครับ
ไอ้บอกเรามาหน่อยกลัวไปแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลมาหนึ่งหนึ่งนะมา
เฮ้ยกลัวไปแล้วนะน้องพี่กลัวไปแล้วนะ
ใช่เหรอครับ
พร้อมเพย์อ่ะชื่อนัท
เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ
โอ้โห
มาดึงด้วยเพื่อนเวง
ไม่กลางถนนเลยกลางถนนเลย
ขอกลางถนนไม่หันหลังนะหันหลังนะ
อันนี้พี่คิงมีอะไรให้ยืมใช่ไหมครับพี่
ไม่ใช่มีมา
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ถ่ายคลิปบ้าอะไรไม่ได้ถ่ายเลยยังไม่ได้ถ่ายเลย อยู่ไหนอะ
ใครยิงวะ
ดึงดิดึงดิ
เอ้ยดีเฮดมากลางนี่มาข้างกลางนี่
ทางอะไรดึงหน่อยดึงให้หน่อยดิ
ดึงไม่ได้เดินมาเลยใกล้ๆเฮ้ยมึงไม่ต้องไปยิงเล่นดินี่อยู่ไอโลมันเมาอะไรวะ
3 วิน 500นะ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
เพื่อนซื้อนี่
ไอคนชื่อคำเองชื่ออะไรนะเองเดินมาตรงกลางนี่เนี่ยเดินมาตรงข้างในเนี่ย
อย่างนั้นก็กู้หน้าด้วยสไนหน่อยเว้ยตะ
เอาไว้พี่ตาเอาหน่อยนะ
ไหนพี่ตาพี่
ไอ้คนชื่อครับเป็นชื่ออะไรนะ
ดีดีเฮดเข้ากล้องครับเนี่ย
โอเคเข้ากล้องโอเค
เอาเลยครับ
อ่ะ3 ตัว 500นะ
ครับ
ใครถึงสองก่อนนะไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนขอไอ้ดีดีเอ็กหน่อยดีเอ็กดีเอ็กไม่โนโล่อยู่แล้ว
มีโล่ไหมมีโล่ไหม
ไม่มีไม่มีวัดเลยหันหลังวัดเลย
หันหลัง3 2 1ใช่ไหมครับพี่
ใช่เองเดินไปเลยเองเดินไปเลยเดินไปเนี่ยน่ะ
เชี่ย
แต่พี่ตอนผม
เพื่อนกอกเหล็กเห็นไหนอ่ะ
โอ้เย็ดแม่
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี ในโปร
เดี๋ยวกำลังซื้อให้
แม็กล่ะแม็กแม็กด้วยแม็กด้วย
อย่างน้อยเพื่อนกูก็เคยเป็นหนึ่งเดิมพันฟนายเว้ยแต่ตอนนั้นใช้โปร
อะไรไม่เคยครับ
โอ้ประสบการณ์5เซิร์ฟ5 ปี
สั่งสอนเด็กมันหน่อยเลย
พี่ประสบการณ์5 ปีที่พี่เล่นมาอะไรพี่
เพิ่มนึงนะกระเป๋าแบบ
พี่หมัดอันนี้โดนจริงเหรอพี่
ไม่รู้ยังไม่รู้เลย
ผมโดนเฉยเลยปวดหัวเลย
นับเลยก็ได้ครับ นับเลยน้อง
เอาไงพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมครับ
หันหลังดิ
3หันหลังเดี๋ยวดูให้3เฮ้ยหันหลังเขากล้อง3 2 1
โอ้ยกูโดนไอ้เหี้ยโอ้วันป๊อก
อ้าวเข้าหัวแล้วครับ
ได้เล่นเสียง
โอ้ยเล่นเหี้ยอะไรแพ้ทุกอย่างเลยพี่กู
ไหวเอ้ยโดนแล้ววะ
พี่เป็นรีพี่อย่ามุดตลกดิวะ
ไม่ได้ตลกเมื่อกี้ก็จริงจังเมื่อกี้ก็จริงจังหันหลังไปปุ๊บกูโดนเลย
หน่อยเว้ยทำไม
แพ้ได้ไหมพี่หมัดพี่มารีแก้หมัดเลยพี่ต่อยเลยวอซี
ไม่ได้
โอเค
โอ้ยเหี้ย
โอ้
หนังไกลไม่มีรถปะ
ตามไปหารถมาที่ตาม
ตาแคนปันสุก
แล้วรู้แล้ว กูเล็กตาโดกอ้าวฮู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 
เฮ้ยของใครเดี๋ยวไม่มาเก็บเดี๋ยวของหายนะ
มันไม่หายหรอกน้อง
ประสบกูเก็บเลย
เนี่ยโลมนะ
ถ้ากูเหลืออีกตัวเดียวกูโดนนี่กูเสียเลยไหมเนี่ย
ไม่3 ตัวใครถึง3ตัวใครถึง3ตัวไม่ใช่2ใน3
พี่วาย
มาเวง
ฮัลโหลนี่ให้เนี่ยไอ้คนไอ้นี่ลงปะวะเดี๋ยวรอเลยอะครับรอรับพี่มาลีหน่อย
ได้
เฮ้ยมารอรับอะไรกูไปรอรับเขา
โอเค
เฮียจะมารอรับกูเฉย
จริงพี่ เจอ10 นาทีเล่น
skill ไม่เต็มด้วยหรือเปล่าวะ
เขาได้เนินหรือเปล่าพี่เขาเลยโมงหัวพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อให้น้องรับเลยนับเลยครับ
ครับพร้อมแล้วครับ
ครับดิ
ไหนไปตามมึงแตกไหน
3 2 1
เจ็บเองแหละ
กูโดนอีกแล้วคุยไอ้เหี้ยป๊อก
พี่เข้าหัว
กูไม่เห็นภาพเลยที่จะยิงสู้เขาได้
มึงลงไปไหมตั้มมึงลองลงไปไหม
ไม่นี่หรอกผมไม่อยากเล่นแล้วผม
ไอพี่ต๊อดพี่
วางมือแล้ว
น่าจัดเลย
ผมว่าพี่ถอนได้พี่
ไอ้ตั้มมารับกูมาถอนได้
นี่ไงใกล้นั่นไงโลมอ่ะโลม
ขอ3ทีเดียวเซ็ตนะ3รถเซ็ต
อุ้ยอุ้ย
โอ้ไออาร์ตมึงมาเล่นไหม
ไอ้โลมขับไปไหนไอ้โลม
ไอ้โลมอยู่ข้างบนเนาะไอ้โลมมันไม่ได้อยู่ในแคน
ตีดิ
รอบนี้กูลองดูดิมา
เบอร์12พี่
เป็นเพราะ skill ไม่ครบด้วยหรือเปล่าวะตัวเนี้ย
จริงจริงจริงพี่จริง
skill ไม่ครบจริงนะ
ที่มันอาจจะเป็นที่พี่ไม่วอร์มหรือเปล่าครับพี่
เนี่ยกูบอก
มารับกูดี
ตรงไหนพี่กันไหนเนี่ย
ข้างบนเนี่ยมึงมึงก็ดูใน stream
มันเสียเปรียบพี่ตัว skill ไม่เต็มอ่ะ
ตัวเลยนี่หว่า
โอ้ถึงแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงแล้วถึงแล้ว เบิกรถมาเหมือนไม่เบิกอ่ะ เว้ยเสียอีกแหละ
เดี๋ยวรอรับรอบหน้าได้
อะไรครับมันไม่มีครับมันมีแค่รอบเดียวแค่นั้นแหละครับ
ไม่รับฝั่งนู้นรับฝั่ง
ไอ้รอบนี้รับไอ้ฝั่งเขาด้วยนะไอ้ดีเฮดอะ
สวยสวยสวย
ได้ครับพี่
หมายถึงว่ารับตังค์อะ
มาเป็นเพราะก่อนเดี๋ยว
ยิ้มดิพี่อย่ายิ้มดิ
มากูพร้อมแล้ว
ผมรู้นะพี่แพ้เพราะอะไรพี่ใส่คูณ8เว้ยมันไม่
เกี่ยวหรอกเอาดินับดิ
3
เอ้ยอ๋อเลยเหรอ
พร้อมครับพร้อมครับ
เฮ้ย
เจียส่งไม่มาว่ะเฮ้ย
มาเฮ้ย
สวยพี่ต๊อด
สวยพี่มาลีสวยพี่มาลี
สวยพี่ต๊อด
ใกล้แล้วพี่ใกล้ พี่มาลีเอา
โอ้ย
พี่มาลีครับพี่มาลีครับ
อะไรครับว่าไงครับน้องว่าไงเรียกอยู่นั่นแหละว่าไง
เปล่าพี่
โยแค่ตายสุดท้ายเดินเป็นเดียว
มันบัญชีเดิมนะครับพี่
ครับ โดนอีกแล้วโดนทุกวัน
ควรแก้นะพี่ต๊อด
พักก่อนน้องไม่ไหว
สล็อตเบ็ด500ยังไหวเลยพี่กดปิด
ไม่ได้ซ้อมเป็นเพราะไม่ได้ซ้อมห่างหายนานไปเล่น
พี่ลองเล่นแบบตอนแบบ quick scope ดิพี่มาลีพี่ว่าผมว่าไหวแบบตั้งโลหน้า
ไอ้ตั้มพอเถอะตั้ม
ผมว่าไหวเล่นแบบโล่หน้าชนกัน
เฮ้ยเพื่อนกูปลดยศมาละกูไม่เอาละกูเห็นมึงหายขี้หน้าพอ
หนึ่งหนึ่งลูกโม่ไหมล่ะ
มันโหดมันโหดมันโหดพี่ว่าไม่ได้นะน้อง
เออไม่ได้ไม่ได้พอ
ขึ้นมาพี่
แต่มันโหดจริงมันคม มันคมมากเลย
ไม่ได้ไม่มี
ตัวแข่งนะพี่ต๊อดไม่ไหว
ไม่ได้ไม่มี
อะไรไม่มีอะไร
เอาคุยมันในเกม
เป็นจังไดหลานนอกความพักน่ะเป็นจัง
ใครอ่ะมึงลองมาดูดิเนี่ยไอพวกที่อยู่ในเชสมึงลองไปวัดคมกับมันดิ
ให้ผมลงเล่นเลยปะล่ะ
เอาดิ500เอาดิ
ใส่เองนะ
โอ้ยอย่าเลยพี่ตั้มพี่
สวยนะ
บอกเลยนะสวยนะ
มึงเก่งอะตัวมึงเล่นดิอะ
ไม่เดี๋ยวเขาซวยเดี๋ยวเขาซวย
รู้ว่าแล้ว
ไอ้
ฮัลโหลพี่อาร์ตจะพูดอะไรผมว่าพี่ลงเล่นเลยดีกว่า
ตาโก้หวยมึงลองดูปืนตะปูมาเลย
เดี๋ยวพูดโคตรดูถูกอ่ะ มึงเอาอีพี่อาร์ตมึงไอ้แต่กับเพื่อนผมไหม
เออ
ไหมพี่อาร์ตไหม
เออ
ทนายเอาไหม
เออ
จะไม่ไหวหรอกพี่อาร์ตโดนกูวันป๊อกนะ
กดไหมกดไหมมาเก็ตไหม
พอแล้วเพื่อนพอแล้วไงแค่กูใจนี่แล้วให้แกเถอะ